ทุกคนเคยได้ยินข่าวการทำสงครามกันไหมครับมันเกิดขึ้นบ่อยมากจนผมรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดวันหนึ่งเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเนี่ยเราจะไปหลบอยู่ไหนดีในคลิปคลิปคลิปวิดีโอนี้ผมได้สร้างห้องหลบภัยสงครามลับไว้หลังสตูดิโอไปกันเลย เว้ย เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับผมไปดูจุดที่ผมสร้างห้องนิรภัยนะครับเพื่อนๆครับเฮ้ย
พวกเองอะอย่าคิดนะว่าจะสู้ประเทศด็อกดอยของข้าได้
เฮ้ยใครจะพูดอะไรก็พูดไปก็สู้ประเทศเมพี่ไม่ได้หรอกจ้า
ว้าว
แน่จริงเข้ามา
โอ้สงครามที่เกิดขึ้นแล้วทุกคน สงคราม อ๋อเกิดความโกลาหลครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ในสนามหลักแล้วตอนอะไรเนี่ย ผมต้องเข้าไปหลบที่นิรภัยก่อนเฮ้ยแล้วบ้านนิรภัยผมอยู่ไหนอะบ้านนิรภัยชิบหายแล้วผมก็จะไม่ได้อุ้ยผมจะไม่ได้ ฮึบ ฮึบ โอ้นี่ไง นี่ไงโอเคเห็นประตูแล้วไหนว่าทางเข้า โอ้นี่ไงเชือกเย้ โอเคมันยังมีสงครามกันอยู่เราจะหลบไปในห้องนิรภัยนะครับเพื่อนๆมันโคตรเนียนไม่มีใครเห็นเราแน่นอน ไปกันเถอะทุกคนหนีสงคราม พวกเราจะอยู่ในหลุมหลบภัยนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อฝึกเอาตัวรอดในกรณีฉุกเฉินและแน่นอนว่าผมได้เตรียมอาหารนะครับเพื่อกักตุนในห้องลี้ภัยลับเรียบร้อยแล้วเอาล่ะท่านผู้ชมทุกท่านถ้าทุกคนพร้อมแล้วผมภูมิใจนำเสนอมากๆหากเกิดสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นถ้าเกิดเราจะลี้ภัยเราจะมาอยู่ในห้องนี้ครับ บึมบึม ดึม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  วันนี้มันอาจจะดูแออัดนะครับแต่ก็กว้างใหญ่มากเลยนี่ ประมาณนี้อ้าวทำไมมันหลุดล่ะข้างบนมันน่าจะร้อนมากนะครับมันเลยหลุดแต่ว่าผมติดเทปกาวใสๆชิวๆสบายๆอุ้ยมีแบตเตอรี่ด้วยนะครับอยู่ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแน่นอนเดี๋ยวผมเปิดไฟให้กับทุกคนดูติดตั้งระบบสวิตช์ไฟปิ๊บว้าวนี่คือห้องนิรภัยของเราที่เราจะมาอยู่กัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับด้านบนเนี่ยเกิดสงครามวุ่นวายแต่เราจะตัดขาดจากโลกภายนอกแน่นอนว่าถ้าเกิดไฟหมดแบตเตอรี่หมดนะครับเรายังมีไฟฉายสามขนาดสามสไตล์นะครับไม่เดียวดายไม่มืดแน่นอนและตอนนี้เราต้องแวะเติมพลังกันก่อนนะครับเพื่อนๆครับเติมพลังกันด้วยขนมข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag ถุงใหญ่มากนะครับทุกคนเป็นรสชาติใหม่นะครับรสสาหร่ายอร่อยเข้มเต็มซองเลยห่อมันใหญ่มากแต่ราคา ยี่สิบบาท อ๋อ กินมันปะทุเข้าสู่จมูกนี่เหรอครับข้าวเกรียบรูปวงในตำนานวงใหญ่มากๆเลยแล้วก็เยอะมากๆ อุ้ย ได้ยินเสียงแตกไหมคือมันกรอบมากจนมันแตกในปากครับเพื่อนๆ แสดงว่าตั้งแต่เขาออกรสชาติแรกมาเนี่ยถึงรสชาติใหม่เนี่ยปริมาณก็ยังคุ้มค่าเหมือนเดิมนะครับยี่สิบบาทลองไปหาซื้อได้นะครับที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลยหรือว่าร้านค้าเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับทุกสาขานะครับข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bang โอเคเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูห้องลี้ภัยชั้นหนึ่งของเราก่อนนะครับผมเลือกที่ใช้ไม้ที่มันหนามากอุ้ยตัวอะไรอ่ะมีตัวอะไรด้วยนะครับอยู่ใต้ดินคือด้วยความที่เราอยู่ใต้ดินนะครับต้องใช้ดินอำพรางเนี่ยไม้มันจะต้องหนามากไม่อย่างนั้นมันจะถล่มลงมาก็ไม่อยากให้มันดูแบบว่าจิตตกเกินไปเราก็เลยตกแต่งด้วยพวก missile พวกดวงดาวนี่ครับมีดาวเคราะห์ให้รู้สึกว่าเอ้ยเราอยู่บน space นะเราอยู่บนอวกาศเลยนะมันจะมีเฉดสีไล่ colorful นะครับทำให้จิตใจเราเนี่ยไม่ห่อเหี่ยวและที่สำคัญนี่ของดูต่างหน้าของป๊าป๊าก็คือแก๊งหมี สามารถเปิดพัดลมได้นะครับถ้าเราร้อนซึ่งตอนนี้บรรยากาศก็ร้อนพอสมควรนะครับแล้วผมก็สามารถที่จะรับลมอย่างนี้ว้าวที่เจ๋งไปกว่านั้นก็คือห้องนิรภัยนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อผมเพียงคนเดียวผมสร้างมาเพื่อสามชีวิตนะครับอยู่ได้แบบสบายๆเลยนะรวมกับพื้นที่ด้านล่างนี้ด้วยที่ผมจะพาลงไปดูก็คือบางคนเนี่ยอาจจะนอนบนนี้อีกสองคนนอนด้านล่างนะครับและคอมพิวเตอร์สำหรับเล่นเกมนะครับพร้อม Wi-Fi ก็มีให้สามเครื่องพร้อมข้าวเกรียบ พี อาร์ นะครับผมสามารถเล่นไปกินไปได้เนี่ยตรงนี้ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้อีกห่อหนึ่งชิลเลยนะครับมีสามเครื่องเจ๋งจัดอ่าที่พื้นเราเราปูมาให้นุ่มนะครับเราไม่ใช่ไม้เพราะถ้าเกิดเราอยู่ระยะยาวเนี่ยยังไงจุดนี้ก็สำคัญมากแล้วก็มีคอมพิวเตอร์สามเครื่องนะครับพร้อมกับเมาส์คีย์บอร์ดครบชุดเลยมีจอยสำหรับเล่นเกมด้วยเจ๋งจัดจัดเลยมีข้าวเกรียบ พี อาร์ ด้วยโอ้ย
ใครอยู่ข้างในไหมเปิดให้ผมหน่อยคุณครับมีใครอยู่ไหมเปิดให้ผมหน่อย
เสียงอะไรอะ ชิบหายแล้วหรือว่ามันจะมายึดพื้นที่เราวะแป๊บนึงนะทุกคนฟังนะ
ได้โปรดเปิดให้ผมหน่อย ผมไม่อยากตาย
ผมว่าน่าจะเป็นคนลี้ภัยที่เขาต้องการที่จะเข้ามาในนี้
ฮัลโหลโอ้ยทำไมฟ้าจะกลั่นแกล้งกูอย่างนี้เปิดก็ไม่มีใครจะ
ผมเปิดแล้วครับสวัสดีครับ
อ่ะ
อุ้ยเลือดเลือดคุณออกปากเหรอเลือดคุณออกปากเลยเหรอ
อ่ะเอาผมลงไปด้วย ผมโดนระเบิดมา
อ่าลงมาก็ได้ครับโอเคลงมาโอเคผมจะให้เขาเข้ามาหลบลี้ภัยด้วยนะค่อยๆลงมาค่อยๆลงมาเจ็บเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
โอ้
ตรงไหนหรือเปล่าครับอุ้ยผมร่วงเลยเหรอ
ผมโดนระเบิดลงหัวเนี่ยคุณ
คุณคุณชื่ออะไรอ่ะ
ผมชื่อปื๊ดครับช่องมิสเตอร์ปื๊ดคุณอย่าลืมไปติดตามนะคุณ
ต้องฝากช่องด้วยเหรอเราไม่ฝากตอนท้ายเราฝากตอนนี้
ช่วยทำมาหากิน
เจ็บมากไหม
ผมโดนระเบิดยัดเข้าไปในปากแล้วก็ระเบิดตู้มแล้วปากผมก็แตกเบอะอย่างนี้เลยคุณ
ชิบหายแล้วงั้นขอต้อนรับเข้าสู่ห้องนิรภัยของ hiend ที่นี่จะทำให้คุณปลอดภัยจากสงครามไม่ว่าคุณจะเจอสงครามรูปแบบไหนมาถ้าเสียเอ้ยไม่ใช่เสียสิ ผิดคลิป relax ได้เลยครับ relax โอเค
ปึ๊บปึ๊บขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆเลย
ผมไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคโอเคครับตอนนี้เนี่ยเราได้เพื่อนมาอยู่ในห้องหลบภัยเรานะครับอีกคนนึงข้างบนแสดงว่าเกิดสงครามเยอะมากเลยใช่ไหมตอนนี้มันแบบ
เยอะมากเลยผู้คนที่ล้มตายเป็นระเนระนาดไปหมด
ดีนะครับที่เราสร้างห้องนี้ไว้เราเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นผมให้คุณลงไปด้านล่างแล้วเราสามารถที่นั่งเฮลิคอปเตอร์นี้ไปด้วยกันที่นั่งเฮลิคอปเตอร์นี้ไปด้วยกัน
แล้วผมจะเข้ายังไงวะเนี่ย
เชื่อผมสิผมประดิษฐ์มาเพื่อสันติภาพของพวกเรา
โอ้ยมีชั้นสองด้วยอ๋อไอ้รอดตายแล้วกู
คุณสามารถเปิดตรงนี้ได้ด้วยนะเปิดปั๊บอ่า
อืมอ๋อ
เย็นสบายมีไฟเปิดปิดได้นะครับถ้าเกิดร้อนเอาอย่างนี้อ่า แล้วก็พื้นที่นี้สูบบุหรี่ได้อ่า
อาสูบได้เหรอ
เสียเสียสูบเปล่าปกติ
อ๋อเสียไม่เคยสูบครับ
โอ้หน้าบาดเจ็บมากเลย อ่ะผมให้คุณ เอาเล่นเกมแล้ว
ฮะ
โอเคผมคิดว่าคุณอาจจะเจอเหตุการณ์ที่ไม่ดีมาคุณสามารถเล่นเกมได้อยู่ โอเคคุณเล่นรอก่อนนะ
และอะไร
ถ้ามันจะมีอย่างหนึ่งที่เราต้องกังวลนะครับก็คือแบตเตอรี่เนี่ยไฟหมดนะทุกอย่างมันจะมืดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีวิทยาศาสตร์เข้ามาผสมด้วยผมขออนุญาตดับไฟนิดนึงนะ
ฮะ แล้วทำไมครับ
ถ้าเกิดสมมุติเราอยู่ในนี้แล้วไฟเราดับเราจะมีวิธีอีกวิธีหนึ่ง สงครามอาจจะจบภายในหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเดือนเราไม่มีทางรู้เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีแผนสำรองผมได้ติดแท่งวิทยาศาสตร์เอานี้ไว้แท่งนี้เนี่ยเป็นแท่งที่จะเรืองแสงนะครับในที่มืดตอนนี้เรากำลังซ้อมใช้ชีวิตแบบไม่มีไฟฟ้านะครับ
โอ้นี่ สอบมาตัวรอด
สมมุติเราไม่มีไฟแล้วไปที่เดิมครับผมลองปิดไฟนะอ่า
เฮ้ยเอ้าแล้วทำไมของผมไม่ติดวะ
เอาแสดงว่าบางแท่งมัน work บางแท่งมันไม่ work นี่หว่า
อันนี้มันก็ไม่ติดนะครับเนี่ย
แต่ว่าผมติดมารอบที่หลบภัยเลยนะมีจุดนี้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 มีเยอะมากไม่รู้ว่ามันจะออกมา work ขนาดไหนแต่ยังไงเราก็ต้องลองเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มืดด้วยเราไม่ควรจะใช้ไฟฟุ่มเฟือยในเวลากลางวันเราน่าจะใช้อะไรที่มันเป็นวิทยาศาสตร์แบบนี้อันนี้ก็ติดผมลองอันนี้แล้วมันติดว่ะไฟขึ้นเลย เฮ้ยอันนี้ติดอันนี้ติดปึ๊บ
นี่ของผมก็ติดดิ
เจ๋งปึ๊บปึ๊บปึ๊บชิดโดอวกาศจาน สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ก็คือแบบนี้ครับทุกคนวุ้ย
ว้าว
มันเจ๋งสุดยอดไปเลยนะครับทุกคนมันก็สามารถที่จะมองเห็นกันได้อยู่นี่ขนาดมันยังไม่ได้รวมกันนะมันแยกเป็นกระจุกกระจุกนะครับเนี่ยเนี่ยพอเรามารวมกันเยอะๆเนี่ยด้วยสายตาเปล่านะผมว่าในกล้องเนี่ยดูรับแสงมันไม่พอแต่ว่าตาเปล่าเนี่ยเราสามารถมองเห็นได้เลยอ่ะใจตัวเองเขาเองไงใจเอ๋นี่คือสารเรืองแสงนะครับทุกคนไม่ใช่ไฟนีออนหรืออะไรนะเฮ้ย
นี่ผมไม่ต้องถือเลยนะเนี่ย
เจ๋งเลยอ่ะเฮ้ย
นี่ผมไม่ต้องถือเลยเสียบไว้ที่ตา
นี่ยังไม่หมดนะครับยังมีแบบบนเพดานนี่อีกนะครับที่เราติดไว้เฮ้ยแม่งอาร์ตจัดสวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่หลุมหลบภัย hiend และเราก็จะเปิดสวิตช์ไฟเหมือนเดิมนะครับเพราะผมจะพาทุกคนเนี่ยไปด้านล่าง
ใช่ โอเคถ้ามีสาวๆนี่ชอบเลยนะเนี่ย
ดูลาดราวข้างบนไว้ถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นรีบแจ้งผมเพราะว่าผมจะลงไปรีวิวด้านล่างแล้วนี่คือชั้นล่างโอ้ชั้นล่างเย็นกว่าชั้นบนด้วยความที่มันอยู่ด้านล่างนะครับดินมันเก็บความเย็นดีกว่าและมันไม่โดนแสง ยู วี จากด้านบนคือมันเย็นอย่างเห็นได้ชัดเลยว่ะ โอ้โห ชิวไปไหมปื๊ด ถ้าเกิดมีอะไรอ่ะ ใช้ดาบนี้จัดการโอเคไหมเป็นดาบกายสิทธิ์มีพลังทำลายล้างสูงมากอาจจะทำลายได้ค่อนประเทศเลย
จริงปะเนี่ย
ไม่จริง
อ้าว
ด้านล่างเราก็จะเป็นห้องนอนโดยเฉพาะเลยนะที่ผมบอกไปนอนได้ประมาณสองคนพื้นที่ค่อนข้างที่จะกว้างมากแล้วก็ที่สำคัญคือฝั่งนี้เนี่ยมันจะเป็นฝั่งห้องครัวใช่ไหมแต่ทุกคนเห็นฝั่งนี้ไหมฮะผมขอ represent อันนี้ก่อนเลยนี่คือตู้ทำความเย็นหรือเรียกสั้นๆว่าแอร์ตัวแอร์ที่ผมทำนะครับมันเป็นระบบไฟฟ้าเหมือนกันก็จริงแต่ว่ามันจะมีความเย็นโดยการที่เราใส่ cooling นะครับมันจะทำให้เรามีความเย็นแล้วก็มีน้ำนะครับเป็นไอน้ำออกมาหลังจากนั้นเนี่ยเรากดสวิตช์ตรงนี้ เรียบร้อย ว้าว เย็นมาก โอ้ my god ทำให้ห้องด้านล่างเนี่ยจากที่มันเย็นจากดินอยู่แล้วนะครับมันจะมีไอเย็นออกมาด้วยเหมือนเราเปิดแอร์แต่อยู่ชั้นด้านล่างนั่นแสดงว่าด้านบนเนี่ยก็จะค่อยๆเย็นขึ้นเรื่อยๆด้วยสุดจัดสุดจัดสุดจัดซึ่งของเนี่ยผมเอามาเนี่ยมันเยอะแยะมากๆเลยนะครับผมไม่รู้จะอธิบายยังไงมันจะไปหมดฮะ
โอ้ มีคนมาเคาะอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อะไรนะ
มีคนมาเคาะอยู่ข้างบนนะใครไม่รู้อ่ะมันจะมาโจมตีเราหรือเปล่าเนี่ย
ใช่เหรอ เงียบก่อน
อ่ะ
ใครอยู่ไหม
แต่ถ้าเกิดเปิดแล้วได้เป็นศัตรูอะแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เขาโยนระเบิดเข้ามาเราตายหมดเลยนะ
โอเคเอางี้นับสามสองหนึ่งแล้วเปิดเลยสาม สองหนึ่งเปิดขึ้น
ว้ายจ้ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ช่วยข้าด้วย
อ้าว
ข้าเสียเลือดมาข้าไม่ไหวแล้ว
เอ้า เจ้ามากับใครน่ะ
ข้ามาคนเดียว
เขามีสุนัขนำทางด้วย
เล่นเป็นสุนัขตำรวจของก๊อตเกน
งั้นรีบลงมาเลย
ออกข้าไม่
มาเลยมาเลยมาเลยเลยเลย
รีบลงมาลงปืนลงโอเคที่พักพิงของเรานะครับจะช่วยกับคนทุกคนที่ตกทุกข์ได้ยากนะโอเครีบรีบปิดเดี๋ยวพวกมันเห็น
มีอะไรห้ามเลยค่ะไหม
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีบไปปฐมพยาบาลด้านล่างกันอุ้ยโดนหน้าเจ้าไปโดนอะไรมาบ้างเนี่ย
มันกระลุงตุ่มบอล
เอามาลงลงมาลงมาก่อน
ไปเลยไปทำแผลไปทำแผลเลย
ค่อยๆลงมานะเบาๆเจ็บหรือเปล่าตรงๆไว้มุยมุย มูเทชูก้าชูก้ารูนเจ้าจะกลายเป็นคนที่ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอืมพี่
อาหารเล่นเลย
ดี ที่นี่เป็นที่หลุมหลบภัยขอต้อนรับตอนนี้เนี่ยไอ้ปื๊ดข้างบนเนี่ยมันก็มาหาที่หลบภัยเหมือนกัน
เฮ้ย
ทำความรู้จักกันไหมนั่นไอ้ปื๊ดอันนี้พี่เมย์
วันนี้เพื่อนเป็นแผลอะไรไหมน่ะ
ใช่โดนระเบิดยัดปาก
โอ้ ยมันมีเสียงอะไรด้วยอ่ะ
มันเป็นเสียงเครื่องแอร์ทำความเย็น
โอ้มีแอร์ด้วย
ใช่
โอ้โห
กินน้ำให้สบายใจก่อนนะตอนนี้เนี่ยคุณปลอดภัยแล้วผมจะบอกให้นี่คือกระติกน้ำแข็งที่ผมเตรียมไว้นะครับมันจะกักเก็บความเย็นได้ดีมากๆเลย โอเคใส่ไปให้หมดเลยนะครับอ่ะผมขอแต่งตั้งให้เจ้าเป็นวิศวะส่วนตัว
ไม่ได้เลย
อุปกรณ์ในนี้ก็จะมีค้อนมีแว่นเอาไว้ป้องกันเนี่ยประแจไว้ตีเขาเวลาใครเข้ามาส่วนในปืนด้านบนเนี่ยเป็นเฝ้ายามรักษาความปลอดภัยนะครับ
โอ้แบ่งหน้าที่กันใช่ไหม
ผมจะเป็นผู้บริหารในที่นี่ใช่ผมค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับกรณีฉุกเฉินที่เราไม่มีไฟใช้มากนะครับผมให้ความสำคัญกับสว่างแสงสว่างมากด้านล่างก็เหมือนกันไอ้ตรงนี้เนี่ยเป็นปลั๊กธรรมดาไม่มีที่เสียบก็จริงแต่ว่าถ้าผมเปิดครั้งหนึ่งสว่างขึ้นสองสามเจ๋งไหม
เฮ้ยคุณตรงนี้มันเป็นรูนะ
โอเค
เดี๋ยวฉันจะซ่อมให เอง
ไม่ใช่ตอนแรกมันไม่มีรูไม่ใช่เหรอ
มันไม่มีรูแต่ว่าฉันซ่อมมันเป็นรูเลย
ด้านล่างก็จะเป็นธีมอวกาศเหมือนกัน สามารถใส่ให้เป็นอวกาศข้างบนได้ สวยงามมากๆ และตรงนี้ก็เป็นระบบไฟสีสันนะครับทำให้เรามีชีวิตชีวาอยู่ตลอดเวลา เวลาเรานอนอย่างนี้
อุ้ยอันนี้คือห้องครัวของคุณเหรอ
ชิวๆอ่าใช่ครับ อันนี้ลูกของผมเอง
โอ้
ก่อนที่ผมจะมาสร้างหลุมหลบภัยนะ
น่ารักมากเลย
แต่ไม่รู้ว่าลูกๆของผมตอนนี้เนี่ยมีชีวิตเป็นยังไงบ้าง คิดถึงอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าผมก็หวังว่าเขาจะมีความสุขแล้วก็ปลอดภัยดี ใช่ใช่
โอ้ไม่เป็นไร
ใช่ใช่
มีเมทิ้งอยู่นะ
มันทำให้ผมเศร้าใจกว่าเดิม
เอ้ยเอาน้ำไปกินแล้ว
เฮ้ยมีข้าวด้วยล่ะ
น้ำ
<laughs> น้ำไหม แล้ววันนี้เราจะแบ่งกันนอนยังไงดีวะ
เออปืนนอนข้างบนไหม
ได้แล้วผมดูแลข้างบนให้
เออเรานอนข้างล่างกันดีกว่า
ได้ แต่ผมเป็นเจ้าของผมนอนตรงนี้นะ
อ๋อเดี๋ยวฉันนอนตรงนี้เองไม่เป็นอะไรนอนได้เพราะว่ามันปลอดภัยนะดีกว่าอยู่ข้างบนอีก
ไม่รู้ <laughs> เป็นผู้ลี้ภัย
ใช่
ไม่มีสิทธิ์เลือกนะ ทุกคนสังเกตไหมตอนนี้เนี่ยผนังด้านล่างห้องลี้ภัยของเรานะครับมันโล่งพอสมควรเลยคุณจะตกแต่งไหม
โอ้ ตกแต่ง
เออ มันจะต้องมีหลากหลายอย่างเอามาแปะหน่อยอุ้ยมันใหญ่พอสมควรเลยนี่หว่าแปะทีเดียวก็น่าจะสวยมาก
อุ้ย
มีมุมนี้อีก มีหลากหลายมุมมาก แต่ว่าเราต้องช่วยกันหลายคนมากปื้อลงมาช่วยได้ไหม
ได้เดี๋ยวผมลงไป
เออลงมาด้านหลัง มาดิลงมาดิ
โอ้
เราอยู่ในนี้เราปลอดภัยแต่ว่าเราต้องสามัคคีกันนะ ตอนนี้เราตกแต่งบ้านของเราให้มีสีสันที่สวยงามก่อน นี่คือสติกเกอร์ ใครอยากแปะอะไรเอาไปเลยครับ โอ้มีเรือใบด้วยว่ะ โอ้ยคิดถึงทะเลเนาะคุณอะ
เอาทะเลแสนงามจึบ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 
ผมถามว่าคุณเนี่ยไม่ได้ไปทะเลมากี่เดือนแล้ว
สองเดือน
แล้วคุณโชว์พุงเกี่ยวอะไร
ใส่ชุดบิกินี่
โอ้โห
ติดสติ๊กเกอร์
ติดสติกเกอร์กันติดสติกเกอร์กัน
ติดสติ๊กเกอร์กัน
เดี๋ยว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 
เกอร์กัน
ด้านหลังมันเป็นอย่างนี้นี่หว่ามันเป็นโฟมธรรมดา ก็มันไม่ใช่สติกเกอร์นี่
นี่มันต้องแกะมาอย่างนี้เลยแกะมาทั้งดุ้นเลย
อ๋อมันเป็นสามมิติ เอ้ยสวยจัง
เฮ้ยสามมิติสวยมาก
โคตรโคตรแบ๊วเลยผิดธีมหรือเปล่า
เนี่ยมันเป็นหลุมหลบภัยเลย
รู้สึกไหมว่ามันร้อนมาก คือแอร์เครื่องนี้มันทำงานด้วยระบบเจลความเย็นครับ แต่พอเจลมันไม่เย็นเนี่ยครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเหงื่อออกอ่ะ
ร้อน
โอ้โห
โหสภาพร้อนมาก
ร้อนพอสมควรเลย
อยากให้เห็นข้างในหน้ากากมากเลย คุณนึกว่าดำน้ำอยู่
character เป็นแบบนั้นก็ต้องทำใจ มีดาบอยู่ด้านหลังด้วยเป็นเป็นอัศวินเหรอ
คือพร้อมเลยไงพอศัตรูลงมาก็พร้อมขับเลย
อ๋อโอเค อุ้ยมันมีพันปักด้วยอ้าวปัน
เหมือนเลย
ปันจ๋า ปันจ๋ามาด้วย
เออเหมือนจริงด้วย
แปะตรงนี้ไปปั๊บผมว่าอากาศข้างล่างมันค่อนข้างที่จะอบอ้าวนะครับทำให้กาวเนี่ยมันไม่ค่อยมีผลเลยอ่ะเพิ่มสีสันได้สวยงามอยู่โอเคก็ไม่ถือว่าแย่น่าจะประมาณนี้นะแต่ตอนนี้ผมไม่ไหวแล้วในการติดสติกเกอร์
หน้าเยิ้มมากหน้าเยิ้มตาโบมาก
ดูดิ เอา ทำไมพูดดิมึงออกไปจากหลุมเลยนะ
ไม่ใครยืนเยอะให้นะ
มา
ก็แต่พี่ในหลุมหลบภัยเนี่ยมันมีอาหารให้กินไหมอ่ะ
เออมีไหม
ก็จริงๆก็มีอยู่แต่ว่าเตรียมมาแค่สำหรับคนเดียวไง
โอ้ยขอกินด้วยหน่อย
เอา
ถ้าขอกินด้วยได้ไหมอะหิวมากไม่ไหวแล้วอ่ะ
สองคนเองกินไม่เยอะ
มันจะอยู่ครบไหมล่ะเพราะว่าผมก็ต้องเอาชีวิตรอดไง
เอาแล้วถ้าเราแบ่งกันเราก็มีชีวิตรอดสามคนไง
เหรอ
ใช่
ก็ได้ครับ แต่ว่าผมขอดูก่อนนะว่าวัสดุที่ผมเตรียมมาผมไม่แน่ใจผมก็หยิบหยิบมาเพราะว่ามันเกิดสงครามกระทันหันไงในนี้ก็จะเป็นอาหารกระป๋องด้วยนะครับแต่บะหมี่อย่างที่เห็นเนี่ยเห็นไหมมันมีแค่กระป๋องเดียวอ่ะผมก็ไม่รู้จะให้ยังไง
อุ้ยกินอันนี้ก็ได้อันนี้เนื้อ
เนี่ย ใช่ครับอันนี้มันเป็นเนื้อแนวเกาหลีเลยผมซื้อมาแพงด้วยสิแล้วคุณจะกินด้วยผมก็เอาจริงผมก็งกไง
เอ้า
ผมจะเอาไว้อันนี้วัน day หนึ่ง day สอง day สามอันนี้งกกระป๋อง day สี่
เฮ้ย
day ห้าอะไรอีกอ่ะ
มีขนมพี่อา
เขาบอกมีของกิน
อ๋อ อันนี้กินได้ครับ
ได้เหรอ
ใช่อ่ะ
ของอร่อยเลยอันเนี้ย
ขอกินหน่อยได้ไหม
ก็คือห่อเดียวมันใหญ่ก็อยู่ได้ประมาณสองปี
โหหอมด้วย
ห่อใหญ่มากวันนี้ผมกินมาแต่สองเดือนที่แล้วยังไม่หมดเลย
น้ำมาก
อือหือแกะให้หมดเลยได้ไหม
ได้
เนี่ยมันก็จะตายแล้วก็จะตายไปเลย
เราก็กินให้มันอยู่ใจไปเลย
เออ
เอ้ย
เอาให้ลืมโลกไปเลย
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
อันนั้นเป็นอันนี้จะเป็นอ่าน้ำรสกาแฟครับก็สามารถที่จะกินได้แล้วจะตาค้าง
อ๋ออันนี้เหมาะกับคุณข้างบนอ่ะเฝ้ายามข้างบนอ่ะ
ใช่ ใช่คุณต้องกิน
เออว่ะ
ไม่รู้ปลามันเน่าหรือยัง
อ๋อไม่มีฟองแสดงอะไรยังไม่นั่ง้
เอ ยได้กินไหม
กลิ่นหอมมาก
ถ้าเกิดเราเกิดสงครามเราก็ต้องกินอะไรแบบนี้แหละครับ
โอ้ อัดแน่นมาก
โอ้โห หน้าตามันเหมือนอาหารของฟ่านๆเลย
และอันนี้ล่ะ
โอ้
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้น่ากินอยู่ขอดูหน้าตามหน่อย้โอ้ยนี่เป็นตัวตัวเป็นดุ้นๆเลยมันมี
โอ วิมีสามตัวเลย
คนละตัวเหรอ
ใช่
เดี๋ยวเรามากินอาหารกัน
อุ้ยอันนี้น้ำอะไรอ่ะ
น้ำเปล่าครับแต่ว่าให้แร่ธาตุเพราะว่าเราอยู่ในนี้กินน้ำเปล่าธรรมดาก็ไม่ได้มันก็ต้องมีแร่ธาตุด้วยอ้าวของผมผมเตรียมมา
อุ้ยน่ากินมาก อ้าวจะกินไงจะได้รู้ว่ามันปลอดภัยหรือเปล่า
โอ้
อ้าวแบ่งกันแบ่งกัน
ขอบคุณนะ เอาล่ะถึงอาหารมันจะดูไม่น่าอร่อยเท่าไหร่แต่มันก็ทำให้เรามีชีวิตอยู่กันต่อไปได้ทุกคนเต็มใจที่จะกินหรือเปล่า
เต็มใจ
เต็มใจสุด
เพราะเราไม่มีทางเลือกแล้ว
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารแรกที่เราไม่เคยกินเลยก็คือมันเป็นเบคอนเกาหลีอัดแห้งลักษณะคล้ายๆอาหารสุนัขโหกลิ่นเดียวกันเป๊ะดมดูพี่คุ้นเคย
เนาะ ใช่
มันไม่ใช่อาหารหมาใช่ไหมอ่ะ ใช่ไหมอ่ะ
มาผิดหรือเปล่า
ๆภาษาจีนภาษาเกาหลีทั้งนั้นเลย
เคี้ยวเราบอกความจริงว่ามันอร่อยไหมเราจะมีชีวิตอยู่กันต่อไปได้ไหมถ้าเกิดเรากินนี้เราอยู่ได้
กินง่ายมันเหมือนแฮมแฮมบดอ่ะ
อืมแต่มันกินเหมือนจริงนะ
ดมกัน ไม่จริง เป็นยังไง
โคตรเค็มเลย
อร่อยไหม
มันมีความเค็มอ่ะแต่ว่ามันกินได้อ่ะ
อ่ะผมลองนะ
แค่นั้นเลยมันเค็มแค่นั้นเลย
โหเหมือนเรากินอาหารหมาจริงๆนะมัน feel นั้นเลยจริงๆนะถึงมันจะอร่อยหรือไม่อร่อยแต่แบบเหมือนเราได้กินอาหารหมาอยู่เลยอ่ะอันเนี้ยอันนี้น่าจะกินง่ายสุดอ่ะเนื้อทูน่านะครับทุกคน อืออันเนี้ยดูเป็นข้าวคนสุดแล้วก็คือมันเป็นเหมือนกระเทียมเจียวผัดทอดกรอบมีความ
หมูให้มีข้าว
อันนี้อร่อยกินกับบะหมี่อะไรได้ทีนี้เนี่ยปลานี่แหละปัญหาผมไม่เป็นคนไม่ชอบกินปลาแต่ผมก็
เพราะมันมีก้าง
ไม่รู้จะทำยังไงนะครับเพราะมันเป็นอาหารกระป๋องเพื่อเอาชีวิตรอดอันนี้มันก้างหรือเปล่ามีก้างไหมหรือเป็นเนื้อ
มีมีแต่ว่ามันกินได้
ผมคนไม่ชอบอะไรที่มันเป็นปลาเลยเนี่ยผมพูดจริงๆ
เพื่อความอยู่รอด
เออทำไมสีหน้าเปลี่ยนอร่อยขึ้นไหม
มันก็ไม่ได้แย่เหมือนที่คิดนี่หว่าคล้ายๆกับปันคูแล้วอยู่ในซอสอร่อยนะ
เหรอไหนขอลองกินมั่ง
ลองดู จริงๆแล้วผมมีเตาแก๊สนะแล้วก็มีกระทะสมมุติอาหารเราหมดจริงๆเนี่ยเราสามารถที่จะทำอาหารกินได้ที่มันไม่ใช่อาหารกระป๋องแต่ประเด็นก็คือเราต้องแอบขึ้นไปตอนที่เขาเผลอเพื่อไปล่านกล่าสัตว์มาทำกินแต่ถ้าเกิดเราขึ้นไปไม่ได้เราต้องขุดหาไส้เดือนมาทอดกิน
โอ้ โอ้
คุณหาได้เดือน
ไม่เคยจริง แล้วถ้าศัตรูมาเห็นประตูที่อยู่ข้างบนน่ะเราจะทำยังไงอะ
อะไร เออว่ะผมลืมเลยว่าก็เพียงแค่กดปุ่มนี้ปุ๊บผมติดตั้งระบบไว้แล้วดินมันจะถมลงมาปิดทางเข้าหมดเลย
เฮ้ยเตรียมการมาอย่างดี
ทำให้คนด้านนอกไม่สามารถเห็นเราได้ใช่ผมก็คิดอยู่ว่าทำไมพวกคุณเห็นที่หลบภัยผมวะแล้วคุณ
ก็มันเห็นเป็นช่องเหลี่ยมๆเลย
เพราะผมลืมกบไงโอเคงั้นเราจะเปิดระบบเลย เปิดระบบดินถล่มปิดทางเข้า อากาศร้อนๆแบบนี้มันต้องกินอะไรร้อนๆจะได้ตายไปกันนี่อาจจะเป็นถ้วยสุดท้ายของพวกเราดื่มด่ำกับความรู้สึกของมันให้ดีที่สุด
ผมซดน้ำให้มันซื่นใจหน่อย
อื ม
ลำบาก
ขอซดน้ำให้มันซื่นตับซื่นใจก่อนสิ
พอมาอยู่ในหลุมหลบภัยที่ปลอดภัยแล้วพอกินอะไรมันก็อร่อยไปหมดเลยนะ
ใช่อันนี้พูดจริงอันนี้พูดถูก ตอนเย็น อิ่มแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะนอนแบบนี้นะครับรับลมแล้วก็ขาชิวๆ
อย่าดีอย่าดีอย่าบุกเข้ามา
ก็พี่อ่อนนะครับพี่อ่อนนะ
ต่อยเอง
เอ้ยเอ้ยเล่นเล่นกันเบาๆได้ไหมครับพอดีผมจะนอนพักผ่อนหน่อยอ่ะ
โอเคครับโอเค
เพราะนี่เนี่ยผมว่าจะนอนพักผ่อนสักหน่อยนะครับเพราะว่าอากาศมันร้อนมากหวังว่าเราจะอยู่อย่างสงบจนครบยี่สิบสี่ชั่วโมงอะไรอ่ะ
เล่นเกมไหม
ขอบคุณมากเลย
แก้เหงา
โอเคโอเคได้หลังที่เจอสงครามมาทั้งวันเนี่ยก็ถึงเวลาที่ผมจะได้พักผ่อนสักทีนะครับขอผมพักผ่อนอย่างสบายใจหน่อยนะครับเพื่อเก็บแรงเพื่อมีกรณีฉุกเฉินเราจะได้เตรียมรับมือทัน
เฮ้ยเฟิร์สก็มาสิคะ
ว้า มาเหอะมาเหอะปืนกลัวที่ไหนอะมาเหอะ
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
โอ้โอ้เอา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 
ลูกค้าไม่ได้หรอกนัมเบอร์วัน
โอ้พี่เมย์โกงปะเนี่ยเอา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 โอ้โอ้
ไม่ได้โกง
อะ โอ้โหอะไรวะ โหลดโปรมาแน่เลยอืม
เอ้ย โอ้โห เงียบเงียบบอกนอนอยู่ถ้าเกิดเสียงดังจะไล่ออกไปเจอสงครามข้างนอกแล้วนะ
เอา
เอาพี่เมย์อย่าเสียงดังสิ
เอาแกก็เสียงดังเหมือนกันน่ะ
บอกว่า บอกว่าเล่นที่มันเบาๆได้ไหม
โอเคครับโอเคโอเค
โอเคโอเคขอโทษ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 
อย่าให้ได้ยินอีกนะ
โอเคครับ
และประหยัดไฟด้วยเพราะว่าพื้นที่นี้เรามีจำกัดนะไฟอ่ะไม่ได้ฟรีนะเราปั่นไฟไม่ได้นะ
เอาปิดปิดพัดลมปิดพัดลม
โอ้พวกนี้นี่ อะไรอีก
ระบบไฟเสียงมันดังอะ
เอ้ามันเป็นไรอ่ะ
ไฟมันจะหมดหรือเปล่า
เออว่ะนี่ไงบอกแล้วไงว่าอย่าเล่นของเยอะ
ทำไมอะ
ทำไมจอทำไมจอมันดับไปแล้วอ่ะ
นะอ่ะถือไว้คนละกระบอก
เฮ้ย
สิ่งสุดท้ายแล้วถ้าเกิดเราอยู่กันมาแล้วถ้าเกิดไฟนี้ดับอีกจบแล้วนะปิดระบบ
แกนี่แหละไม่
เล่นเกมเยอะ
มีคนอยู่ด้านบน เงียบๆไว้ มีคนอยู่ด้านบน
เฮ้ย
มีคนเหยียบอยู่ข้างบน
ใช่เงียบๆไว้เงียบๆอย่ายิงนะคิดว่าสงครามยังไม่จบนะตอนเนี้ยถ้าขึ้นไป
เป็นศัตรูเปล่า
เราจะเปิดไฟฉายทีละดวงนะเพราะว่าเราต้อง save energy ให้ได้เยอะที่สุดเข้าใจไหมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ฮัลโหล
อยู่ไหนเนี่ยมาหาเนี่ยที่สตูเนี่ย
ข้างบนมันมีสงครามมึงไม่รู้เหรอมาได้ไง
แกระวังนะ
สงครามอะไรโคตรโล่งเลยเนี่ยพวกมึงอยู่ไหนกันทำไมไม่มีใครอยู่สตูสักคนเดียวเลยเนี่ย
กูอยู่ในหลุมหลบภัยข้างบนมันมีพวกก่อการร้ายจริงๆมันมีผู้บาดเจ็บมาให้กูช่วยได้สองคนเนี่ยไอ้ปื้มกับพี่เมย์เนี่ยตอนนี้อยู่ในหลุมกัน
โอ้ยแกระวัง
แกระวังมันหลุบส้มหรือเปล่า
จริงเหรอ ก่อการร้ายอะไรวะไม่เห็นมีใครสักคนเดียวเลยเนี่ย
มาหาก็หาไม่เจอหรอกมันมีดินกบทับอยู่คืออยู่ใต้ดิน
อ๋อ เนี่ยเหรอ
ไหน
ที่มีธงสีเหลืองให้เอ็นมึงจะบอกว่ามึงอยู่ใต้ไอ้ดินใหญ่ๆกองใหญ่ๆเนี่ยนะ
ใช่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 
เออใช่แกอยู่ตรงนี้แหละ
รีบ รีบเข้ามาเพราะว่ามันมีผู้ก่อการร้ายอยู่ถ้าเกิดมันมาเห็นมึงจะตายนะเว้ย
บ้า มึงอยู่ในดินนี้ไม่ได้
อยู่ได้จริงๆอยู่ในนี้แหละอยู่ด้านล่างเลย
เข้าทางไหนอะ
มันค่อนข้างที่จะเนียนมันอยู่ใกล้ๆกองดินใหญ่ๆอ่ะมึงเห็นไหมมึงเดินไปตรงกองดินใหญ่ๆ
ไม่มีเลยเนี่ยขึ้นมาข้างบนนะ ข้างบนก็มีแต่ธงเนี่ย
โอเครออยู่ตรงนั้นถ้าเปิดประตูแล้วรีบวิ่งเข้ามานะอย่าให้ศัตรูเห็นเข้าใจไหมไอ้เพื่อนเปิดเลย
รีบๆนะ
ไอ้เพื่อนเปิดประตูเลย
อะไรวะเนี่ย มึงมั่ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเข้าไม่ได้จริงเหรอ
ลงมาเลยเร็ว
เฮียลงก็ลงวะ ไอ้ชีวิต
ปิดประตูพี่เมย์ไปเอาไปเอาปุ่มมาไปเอาปุ่มมา
มันยังมีอีกชั้นอีกเหรอนี่ซ้อมหนีสงครามโลกปะเนี่ย
ไปเอาปุ่มไหม ใช่ใช่เอาปุ่มมากด เปิดระบบดินถล่มปิดทางเข้า โอเคขอต้อนรับสู่ห้องหลบภัยตอนนี้คุณได้อยู่ในช่วงสงครามและห้องแห่งนี้จะทำให้คุณปลอดภัย
ยังงงอยู่เลย
กูต้องทำยังไงกูทำยังไง
ตอนนี้มึงต้องตื่นตระหนกกับสงครามที่เกิดขึ้น
โอ้โห
พี่ต้องเคลียร์หน่อย
นี่มีคอมพิวเตอร์ด้วยเหรอเนี่ย
ใช่
คนล้ำสมัยคนแบตเตอรี่ด้วย
ใช่แต่ว่าหมดแล้วตอนนี้เราต้องร่วมมือกันมาเพื่อชีวิตรอด
ได้กูงงไปหมดเลยอ่ะมันคืออะไรอ่ะงงมากเลยอ่ะ
ฝากช่อง
พี่ต้องตื่นเต้นสิ
โอเค
เอาชีวิตรอดสามสองหนึ่ง go มาเร็วๆมาด้านล่างมีอะไรจะให้ดู
มีอีกเหรอ
ใช่ตอนนี้ข้าศึกอยู่ด้านบนมันเยอะเยี่ยงนักสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรรู้ไหม
คือเปิดแอร์ให้มันแรงๆกว่านี้เพราะว่าร้อนมากเลย ตอนนี้คือเหงื่อแตกดูหน้าตัวเองด้วยอันดับแรกเลยคืออันนี้ เหงื่อร้อนๆคือร้อน
ประเด็นคือตอนนี้ไฟดับ
ร้อนแสบ
ไม่เป็นไรระหว่างร้อนกับตายเลือกอะไรอ่ะ
เลือกร้อนดีกว่า
เออดีหลายประเทศเนี่ยโจมตีกันหนักหน่วงมากการที่เราอยู่ในนี้เนี่ยเราจะปลอดภัยแต่ว่าตอนนี้เสบียงเราใกล้ที่จะหมดแล้วด้วยสิ่งที่เราต้องทำก็คือถ้าเกิดมีศัตรูมาเราจะต้องใช้อาวุธช่วยกันปราบมันเข้าใจไหม
อ่ะพี่แก๊สเอานี้ไป
ดีมากเลยดาบ Minecraft เป็นดาบไดมอนด์ด้วยถ้าน้องๆเล่นไมค์ครับกันจะรู้จักดี
เตรียมแล้วเรียบร้อย
นะ โอเคส่วนพร้อม
เรียบร้อย
พร้อมโอเค
มึงมาเลยมึงจะใครหน้าไหนเราจะปกป้องหมู่บ้านรางจันของเรา
มันไม่ใช่สงครามบางระจันตอนนี้มันวอวอสามแล้วใช่มันมีนิวเคลียร์มีอะไรเลยแต่กำบังนี้มันทำมาจากเหล็กกล้าอย่างดีทุกอย่างจะปลอดภัย
สงครามโลกครั้งที่สาม
ใช่ถ้าเราอยู่ด้วยกัน
เชื่อใจสิ เหล็กเหรอวะ
โอเคนี่คือเหล็ก
เล่นน้ำดิเล่นน้ำ
ติดแล้วติดแล้ว
เล่นน้ำหน่อย
เฮ้เฮ้
เหี้ย
ยาฮู สุดยอดไปเลยเอาสดชื่น สดชื่นหายเหนื่อยกินอีกขออีก ขอแรงๆเลยเอาแรงๆเลยนะ
หาได้ หาได้ ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียว
สุดยอดไปเลย
มันสดชื่นมากๆเลย
ตอนนี้ปาร์ตี้เสร็จแล้วนะครับพี่แกกับไอ้ปื้นก็นอนมึนกันหมดด้านบนก็ยังมีเสียงดินสงครามเกิดขึ้นอยู่ส่วนพี่เมย์ พี่เมย์ก็หลับแล้วทุกคนเราจะรอดไปด้วยกันนะ
รอดด้วยกัน
โอเค ฝันดีครับทุกคน แล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้า หวังว่าทุกอย่างจะสงบแล้วเราจะออกไปได้ พี่เมย์ พี่เมย์ เสียงสงครามข้างบนอ่ะมันเงียบแล้ว ใช่เช้าแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปดูกันว่าข้างนอกเป็นยังไงบ้างไอ้ปื๊ด ไอ้ปื๊ด พี่แก เช้าแล้วว่ะไปกันเถอะ
อีกสักห้านาทีไม่ได้หรอ
ไม่ได้ตอนนี้แผนการของเราคือเราต้องย้ายฐานที่มั่นเพื่อไปสร้างหลุมหลบภัยที่อื่นและแข็งแรงกว่านี้กว้างกว่านี้และเจ๋งกว่านี้เราอยู่ในนี้ไม่ได้แล้วเราก็ไม่มีเสบียงเราด้วยผมไม่อยากขึ้นเป็นคนแรกว่ะ
พี่เมย์ผู้หญิงเสียสละไปเลย ไปก่อนเลยพี่เมย์
เอาพี่เมย์ไปเอไปไปถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นคือเอาตัวขึ้นไปนะแล้วอย่าบอกพวกเราอยู่ในนี้โอเคไหม
ใช่อย่าให้มันเข้ามานะทุกคนจะได้ปลอดภัย
โอ้มันมีดินไงมันเปิดระบบดินแล้วอ่ะแกช่วยหน่อยดิ
มา
ระบบดิน
พร้อมนะ
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสามไป
โอ้โหแสงสว่าง
เอ๊ะ
โอ้โหแสงสว่าง
เอ๊ะ โอ้แสงสว่างเช้าแล้ว
เฮ้ยไม่มีใครแล้ว
ไม่มีใครใช่ไหม
ไม่มีใครแล้วลงแล้ว
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยไอ้ปื้นไปเร็วๆ
พี่โอ
ฮะ
แล้วของพวกนี้ล่ะพี่
ทิ้งมันก่อนไปก่อนเดี๋ยวเราก็ไปหาใหม่ใช่
ไปแล้ว ตุ๊กตา
พี่มาอู
โอเค
ไม่มีคนใช่ไหม
ไม่มี
เช้าแล้ว
พี่ว่าตอนนี้เรารีบเลยว่ะเผื่อมันจะรีบ
อะไรนะพูดไม่รู้เรื่องไง
มัน ไม่ได้กูร้อนมากเลยมันอาจจะกำลังมาก็ได้นะ
มันร้อนเหรอปิดรูหลบภัยเลยขอบคุณมากที่ให้การพักพิงแต่หลุมหลบภัยนี้เราจะไม่กบนะครับเพราะว่าถึงศัตรูมาเห็นเนี่ยถึงเข้าไปอ่ะมันก็ไม่เจอใครอยู่แล้วไปกันเถอะ
ไป
วิ่งแล้ว สุดท้ายนี้นะครับทุกคนฝากขนมข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bang ด้วยนะครับหาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานะครับโอ้ย โอ้ยเจ็บไหมอาเม่ไม่อยู่ทำไมอ่ะโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บไหม
ไม่เจ็บก็สงสาร
จับช่วยพี่เมย์ก่อน
ขึ้นสามตลบเลย
อุ้ยแล้ว โอ้
ไปแล้ว ไปแล้ว
เจ็บเจ็บ มีทุกเซเว่นอีเลฟเว่นเลยนะครับทุกคนครับรสสาหร่ายในราคาเพียงแค่ยี่สิบบาทได้ห่อใหญ่มากๆนะครับทุกคนอร่อยมากไปลองกินกันดูนะครับและฝากช่องเพื่อนๆเราด้วย แม่พิงมิสเตอร์ปื๊ดแกตเอ็กทูและอู๋จุน HI-END นะครับกดไลค์ไลค์ไลค์คอมเมนต์มาด้วยนะครับทุกคนเจอกันจ้า